สรุปแถลงข่าววัดนาป่าพงที่เพจพุทธวจนะเรียวนะฮะ ก็พระอาจารย์คึกฤทธิ์มอบอำนาจให้ทนายเป็นผู้แถลงข่าวนะครับ โดยมีประเด็นสำคัญในเรื่องของการยักยอกแล้วก็ฟอกเงินที่ประเทศเยอรมันนะครับ คือเขาบอกว่าในปี 2561 เนี่ยได้มีการโอนเงินไปเยอรมันเนี่ยรวมทั้งสิ้น 12.2 ล้านบาท เพื่อใช้ในการก่อสร้างวัดพุทธวจนะสาขาเยอรมัน ซึ่งมีสีกาพลอยหรือนางกัญญาภัคชไนเดอร์ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของวัดนาป่าพง และมีพื้นถิ่นอยู่ที่เยอรมัน เพราะได้สามีเป็นคนเยอรมัน แถมพูดภาษาเยอรมันได้ เป็นผู้ดูแลรับมอบอำนาจนะครับ เพราะตามกฎหมายของเยอรมันเนี่ย การที่จะจัดตั้งวัดจะต้องเปิดเป็นมูลนิธิก่อน ซึ่งต้องใช้บุคคลที่มีถิ่นฐานอยู่ที่เยอรมัน ก็เลยแต่งตั้งสีกาพลอยหรือนางกัญญาภัคชไนเดอร์เนี่ยเป็นผู้รับมอบอำนาจทำธุรกรรม และดูแลด้านกฎหมายรวมถึงภาษีต่างๆนะครับ พระอาจารย์ชี้ว่าต้นตอของการฟ้องร้องกันเนี่ยเกิดจากการที่สีกาพลอยแจ้งยอดการดำเนินการไม่ตรงกับยอดจริง จึงมีการฟ้องร้องกันที่เยอรมันเนี่ยในข้อหายักยอกนะครับ ซึ่งศาลเยอรมันเนี่ยชี้ว่าให้นางกัญญาภัคใช้เงินคืนวัด แต่ว่าคดีเนี่ยมันไม่คืบหน้า เพราะนางกัญญาภัคมีการถอนทนายทำให้ต้องเลื่อนการพิจารณาต่างๆ สุดท้ายเนี่ยไม่มีทนายรับว่าความ ซึ่งจะต้องรอการตั้งทนายอีกครั้ง ซึ่งปี 2564 ทางวัดได้ยกเลิกการมอบอำนาจสีกาพลอยหรือนางกัญญาภัคชไนเดอร์ เพราะมองว่ามีการกระทำไม่สุจริตต่อเงินวัดนะครับ จึงเป็นเหตุให้พลอยเนี่ยมาฟ้องกลับ ซึ่งตรงนี้แหละฮะมันไม่ตรงกันกับเนื้อหาก่อนหน้านี้ที่ทางฝั่งพลอยเนี่ยให้ทนายเดินเรื่องในการฟ้องร้องไปยังพระอาจารย์คึกฤทธิ์ที่ประเทศไทยนะครับ ชี้ให้เห็นเป็นช่องนี้ครับพลอยบอกว่าต้นตอของการที่มันจะต้องมีพิพาทกันเนี่ยมาจากการที่พระอาจารย์เนี่ยให้โอนเงินผ่านบัญชีของตนที่เยอรมันเนี่ยผ่านไปยังมูลนิธิ และสุดท้ายบังคับให้ตนโอนเงินจากมูลนิธิไปยังบัญชีส่วนตัวของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ที่เยอรมันพลอยจึงมองว่าตนถูกใช้เป็นเครื่องมือในการฟอกเงิน ด้านพระอาจารย์บอกว่าพลอยนี่แหละเป็นคนแนะนำให้เปิดบัญชีส่วนตัวที่เยอรมัน และยังเป็นคนแนะนำให้โอนเงินเข้าบัญชีไว้ เพื่อให้การดำเนินการขอวีซ่าผ่านได้ง่าย แล้วก็บอกว่า พลอยเนี่ยโอนเงินจากบัญชีมูลนิธิเข้ามายังบัญชีของพระอาจารย์ จากนั้นได้ปิดบัญชีมูลนิธิที่ตัวเองมีชื่อรับมอบอำนาจอยู่เนี่ยในระยะเวลาอันสั้น ทำให้สุดท้ายหน่วยงานการเงินของเยอรมันเนี่ยมองว่าเป็นการโอนย้ายเงินมูลค่าสูงเข้าข่ายการฟอกเงิน จนนำไปสู่การอายัดบัญชีของพระอาจารย์ที่เยอรมันนะนี่ก็เป็นทั้งหมดที่วันนี้เขาแถลงกันนะครับ ทางทนายยืนยันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพิพาทการเงินเท่านั้น ไม่มีเรื่องความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับสีกาพลอยนะครับ